มาพบกับเอกสารพัดจุดๆอีกแล้วนะครับ ก็มาดู พัดลมมือถือเล็กๆอย่างนี้นะเพื่อนนะครับ เสียบชาร์จทั้งวันก็ไม่เต็มนะลูกค้าบอกงี้นะครับ ก็มาดูครับว่าข้างในเขา เป็นยังไงนะพัดลมเล็กๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาไขควง เช็ค นะครับ <coughs> ก็การซ่อมพัดลมมือถือผมก็ลงไว้เยอะนะครับพัดลมแบบชาร์จนะครับ เจ้าตัวนี้คือชาร์จเป็น รูกลมนั่นเพื่อนนะ ออกแล้วโอ้โหเนี่ยเจอแล้วครับเพื่อนครับ ก็จะมีบอร์ดสวิตช์ ไม่แน่ใจว่ามีแผงวงจรอะไรหรือเปล่าครับโอ้มีไฟฉายด้วยกันเพื่อนครับ มีไฟฉายด้วยนะครับ เอาละ ไฟฉายเขาติดที่ก้อนแบตเลยนะ built-in ติดที่ก้อนแบตเลยนะ อึ๊บ ปรับ ไฟฉายเขาเป็นไม่ได้ built-in ครับเขามี น็อตแหมสายตาผมนี่แย่แล้ว นี่ครับเพื่อนครับก็ออกมาเป็นลักษณะนี้นะ น่าจะเป็นการ แผงวงจรน่าจะเป็นการกดครั้งหนึ่งเป็นพัดลมกดอีกครั้งหนึ่งเป็นไฟนะโดยเฉลี่ยนะครับ ก็เป็นแบตน้ำนั่นเพื่อนนะข้างในเป็นแบตน้ำนะครับ นี่ครับ เป็นแบตน้ำผมดูก่อนว่าขั้วไหนบวกไหนลบนะสีขาวเป็นบวกนะครับ สีดำเป็นลบนะครับ เป็นแบตน้ำลักษณะนี้นะเพื่อนนะ ทีนี้ แบตน้ำแบบนี้เราจะใช้ เดี๋ยวนะผมดูก่อนว่าผมจะ built-in ตัวแบต18650ผมใส่ได้ไหมนะครับ เพราะว่าเขามาลักษณะนี้ไง นี่ฮะมันมีเป็นท้องออกมาได้นะ แต่ว่ามันจะใส่ได้ไหมล่ะเพื่อน นะครับก็นิดเดียวนะ นี่ฮะใส่เข้าไปตรงนี้แล้วก็ ไฟตัวนี้ก็โยงสาย เข้าไปอีกทีหนึ่งน่าจะเป็นไปได้นะเพื่อนนะผมว่าน่าจะเป็นไปได้นะ โอเค เราจะแปลง จากแบตน้ำเนี่ยเพื่อนนะไปเป็นแบต18650นะครับ สำหรับพัดลมแบบนี้นะผมว่ามันน่าจะ work อยู่นะ ลองทำเล่นๆดูครับนะครับ ใครที่มีพัดลมรุ่นเก่านี่เป็นรุ่นเก่านะครับสมัยก่อนนะครับเนี่ย สมัยนี้เขา ใช้เป็นแบบอื่นแล้วนะครับนี่ครับ เป็นสวิตช์เปิดปิด นะครับ ดัมธรรมดานั้นเพื่อนนะ อันนี้คือบวกลบนะ เอาละครับเดี๋ยวผมจะมาแปลง จุดนี้ให้มันใส่ฐาน18650ไว้ก่อนครับ ก็เอาช่วงนี้ออกเอาช่วงนี้ออกหน่อยนึงครับก็น่าจะได้แล้วนะครับ นี่กันเพื่อนครับผมก็ แกะออกมาเลยครับแล้วก็ลองใส่ ว่านี่ครับ ใส่เข้าได้พอดีแต่ทีนี้ว่าจังหวะปิดนี้มันจะ ได้ไหมนะครับ จังหวะปิดจะได้ไหมแล้วเรา ผมก็จะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนครับเดี๋ยวน็อตออกก่อนครับ ไฟฉายต้องใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะ ครับ สวิตช์เปิดปิดเนี่ยจงโมตัวนี้ ไม่น่าเกี่ยวกันนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเอาถ่านขั้วถ่านออกก่อนครับ ขาวเป็นบวกนะครับ ใช่ครับขาวเป็นบวก ต้องจำนิดนึงนะเพื่อนครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะ มีปัญหานะครับ ผมจะลองใส่บอร์ด เหมือนว่าเรา ใช้งานจริงนะครับเหมือนจริงตัวนี้ผมสงสัยต้องเอาออกครับเพราะว่าเป็นตัวยึด ไฟนะครับ เพราะว่าผมไม่ยึดไฟแล้วครับ ไฟผมจะลงตรงนี้เลยครับเพื่อนครับ นี่ครับก็จะเป็นในลักษณะนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตไขตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับผมก็ ยึดบอร์ดเข้าที่เดิมนะครับเพื่อที่เราจะลองประกบดูว่ามันติดอะไรไหมนะครับ นี่ครับเวลาเพื่อนๆทำนะครับ ไฟเราจะไว้ด้านล่างแล้วนะเพื่อนนะครับ ก็ใส่ตัวนี้กลับคืนครับ ใส่กลับคืนไฟอยู่ลักษณะนี้ก่อนนะลองประกบดูก่อนว่าปิดได้ไหมนะครับ โอเคนะครับเพื่อนนะ ปิดได้เฉยครับเพื่อนครับนะครับ เห็นไหมครับ ปิดได้ก็โอเคเลยทีนี้เราก็เชื่อม ขั้วนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไฟลงไปด้านล่างนะเพื่อนนะ นะครับ เราก็จะเชื่อมขั้วบวกตรงนี้เลยทีนี้นะครับเพื่อนนะนี่ครับ ในการแปลงหรือว่า DIY ต่างๆนั้นเพื่อนนะ แบต 18650 ทุกวันนี้ใช้เยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำโพงบลูทูธหรือว่างาน DIY ต่างๆทุกวันนี้ใช้เป็นแบต 18650 หมดแล้วครับ แบตน้ำทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยใช้กันแล้วเพื่อนนะ เพราะว่า พอเวลาชาร์จนานๆมันก็มีจุดเดือดครับ ไอ้ตัวจุดเดือดนี่นะครับทำให้มันมีปัญหา นะครับ สายนิ่มสั้นนะเดี๋ยวผมต้องต่อสายนิดนึงครับ ก็จะใช้สายต่อ สายผมเล็กๆผมไปไหนหมดไปแล้ว ได้แล้วครับ ก็จะเชื่อมเป็น ขั้วลบนั้นเพื่อนนะ ขั้วลบขั้วลบ เพื่อนที่มีพัดลมเก่าๆอยู่นะครับ เอามาแปลงเป็น ใช้แบต 18650 ก็ได้ครับ เนี่ยเพราะว่าช่วงนี้ เอาไปให้เด็ก นักเรียนไงเพื่อนนะครับเด็กนักเรียนร้อนนะครับ ช่วงนี้ร้อนนะครับเอาให้เด็กเขาไป ไฟติดแล้วเพื่อน เนี่ยใช้ส่องสว่างได้ด้วยครับ ครับ สว่างเลยทีเดียวนะ ถ้าหวดผมหมดผมก็จะ เอาเทปธรรมดานะพันธรรมดาครับเพราะว่าเป็นไฟ DC ธรรมดาครับ พันหลายๆรอบหน่อยก็โอเคแล้วครับ ถ้าเกิดไม่มีเทปอะไรพันเลยก็เพื่อนๆก็เอา เจ้าตัวโอ้ยสายมันสั้นเกินไปหรือเปล่า ผมต้องต่อสาย LED หรือเปล่าเดี๋ยวนะครับ LED จะต้องอยู่ตรงนี้ไงเพื่อน ผมจะ LED เข้าไปข้างในแล้วก็เอาแบตไว้ข้างนอกครับมันจะได้ตรงท้องเขาอะครับมันจะได้สว่างครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้งั้นเพื่อน นะครับ เห็นไหมครับ แต่ LED ผมใส่ไม่ตรงแล้วเอาออกใหม่ เดี๋ยวขอจัดระเบียบแป๊บนึงครับ อันนี้ครับเพื่อนครับก็คิดว่าน่าจะ โอเคแล้วละครับตรงโอเคแล้วละครับ ทีนี้ผมก็จะลองปิด ทุกอย่างมันจะโอเคไหม อันนี้ผมจะยังไม่ยึดน็อตนะครับ ปิดโอ้โห แรงเลยทีเดียวครับเพื่อนๆโอ้โห ควันขึ้นควันขึ้น สายโดนกันนะครับ พันไม่ดีสายโดนกันครับ เอาเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ผมลืมไปว่าเราใส่แบต 18650 นะครับ เราก็ด้านหลังของบอร์ดนะครับ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร พวกตะกั่วครับมันก็มาจิ้มที่ก้อนแบตไงเพื่อนครับ เพราะเดิมทีของเขาเป็นตัวนี้อยู่ด้านล่างถูกต้องไหมครับ และบอร์ดมันก็อยู่ด้านบนนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับพอเราใช้ฐาน 18650 มาอยู่ตรงนี้ และด้านหลังของตัวบอร์ดนะครับ พอเรากดเข้ามามันก็มาชนกันพอดีครับ นี่ครับเริ่มให้เลย เมื่อกี้ไฟลัดวงจรไปได้หนึ่งก็โชคดีที่เราออกทันนะครับ ถ้าเกิดแช่นานๆก็อาจจะแบตระเบิดนะครับ ก็เดี๋ยวมา test กันอีกทีนึงกันเพื่อนครับเนี่ยหลังจากที่เราแก้ไขเรียบร้อยครับ ก็ ผมก็ได้เอาตัว กาวสองหน้านะครับแปะตัว ที่หลังบอร์ดไว้ครับ ก็จะไม่เป็นไรครับอันนี้คือไฟนะครับเพื่อนครับเห็นไหมครับ ก็ค่อนข้างสว่างเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็พัดลมโอ้โห เข้าแรงเลยทีเดียวนะเพื่อนนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเนี่ยสำหรับ เจ้าตัวพัดลมรุ่นเก่าแล้วก็เอามาใส่เป็น แบต 18650 แทนที่จะเป็นแบตน้ำเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะครับ การ กระตุ้นหรือว่าการรื้อฟื้นการฟื้นฟูแบตน้ำแบบนี้ผมก็ได้ทำคลิปลงไว้นะเพื่อนๆก็กลับเข้าไปดูได้ครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะใช้แบตน้ำเหมือนเดิมครับ นะครับขั้นตอนทำยังไงก็อย่าลืมครับกดถูกใจกดติดตามนะก็กลับเข้าไปดูนะครับว่าการรื้อฟื้นแบตแบบเนี้ย ให้กลับมาใช้ได้เหมือนใหม่ทำยังไงนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ผมมีแบต 18650 เหลือๆจาก power bank เก่าๆที่ผมกระตุ้นไว้นะครับ ก็เอามาแปลงหรือว่า DIY ใส่ ลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวชาร์จวงกลมนะเพื่อนนะนี่ครับ ก็ลองทำเล่นดูครับเพื่อนๆครับ ชอบก็กดถูกใจกด Subscribe กดติดตามช่องครับ ขอบคุณมากครับ